น้ำมันรำข้าวมีสารอาหารหลายชนิดเช่น โปรตีน วิตามิน ใยอาหาร ขณะที่น้ำมันรำข้าวประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ตัวที่สำคัญชื่อว่าโอริซานอล ซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอีได้ถึง หก เท่าเลยทีเดียวนะครับ และยังประกอบไปด้วยกรดไขมันที่ดีต่อร่างกายสูงถึงร้อยละห้าสิบ จึงได้รับเลือกเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในขณะนี้ น้ำมันรำข้าว ขึ้นชื่อว่าทางเลือกใหม่ของหัวใจที่แข็งแรง ช่วยอะไรบ้างครับ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณเนียนสดใสเปล่งปลั่ง ช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาท ป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยลดระดับไขมัน แอล ดี แอล ช่วยเพิ่มระดับของ เอช ดี แอล นะครับ ช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ช่วยลดไขมันที่สะสมส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด มีสารเมลาโทนิน ช่วยให้นอนหลับสบายนะครับ ช่วยบำรุงสายตา เรื่องสายตาพร่าฟาง ป้องกันโรคร้ายได้หลายชนิดครับ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่า น้ำมันรำข้าวมันไม่ดีขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดอัดเป็นแคปซูลไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริม ก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือจะ inbox มาสอบถามเอากับผมอาจารย์สังคมผลชมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ